สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับครูจอยแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วย ผีเสื้อแสนสวยนะคะเด็กๆค่ะ ในวันนี้นะคะครูจอยก็จะมาสอนในเรื่องของที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าผีเสื้อของเรานั้นผีเสื้อสวยๆเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่ไหนนะ อยากรู้ไหมคะ อ่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนะคะเด็กๆค่ะครูจอยก็จะมีเพลง หนอนผีเสื้อนะคะมาให้เด็กๆร้องแล้วก็เต้นตามเขาด้วยนะคะเด็กๆค่ะ อ่ะก่อนที่เราจะไปดูนะคะไปฟังเพลงไปเต้นตามเพลงนะคะคุณครูขอให้เด็กๆทุกคนยืนขึ้นค่ะ ลุกขึ้นเลยนะคะเตรียมความพร้อมเลยนะลุกขึ้นเลย อ่ายืนรอนะคะเดี๋ยวครูจอยจะเปิดเพลงแล้วนะ อ่าพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงแล้วก็อย่าลืมเต้นสวยๆด้วยนะคะ เต้นด้วยนะทำท่าทางตามเขาด้วยนะคะลูก
ตุมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอนแล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบ กระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุมตวมเตรียมเตรียมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
กระดึบกระดึบไป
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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน
กัดกัดกินกินอิ่มแล้ วก็นอน
แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนอ ดักแด้ก็ เปลี่ยนแปลงกาย ลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลาลันลันลาลันลันลาลาลันลันลา ลันลันลาลันลา กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย เป็นผีเสื้อตัวใหญ่
บินไปบินไปบินมา
บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
อ่า ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆค่ะสำหรับเพลงหนอนผีเสื้อนะคะอ่ะเขาบอกว่าผีเสื้อแขวนตัวอยู่ที่ไหนคะลูกจำได้ไหม อืมใช่แล้วค่ะผีเสื้อแขวนตัวอยู่ที่กิ่งไม้หรือต้นไม้นั่นเองค่ะแสดงว่าที่อยู่อาศัยของผีเสื้อ ต้องอยู่ที่ไหนคะลูก อ่าใช่แล้วค่ะก็ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อก็คือ ที่ต้นไม้นั่นเองค่ะนี่ต้นไม้หรือกิ่งไม้นั่นเองนะคะเด็กๆค่ะผีเสื้อแสนสวยของเรานี้ก็จะไปเกาะที่ ต้นไม้หรือกิ่งไม้นะคะเพื่อ หลบ อันตรายนะคะ เป็นที่พักพิงนะคะ เป็นที่นอน หรือเปรียบเสมือนของเราเราก็เป็นบ้านของเราใช่ไหมคะ ที่อยู่อาศัยของเราก็จะเป็นบ้าน แต่ผีเสื้อก็คือต้นไม้เป็นบ้านของเขานะคะลูกเป็นบ้านของผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อเขาก็จะอาศัยอยู่ บนต้นไม้เกาะอยู่ต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะ หลบฝนหลบและลมแบบนี้นะคะ หลบอันตรายนะคะ เผื่อจะมีแบบแมลงหรือสัตว์อย่างอื่นที่จะมากินนะคะ มากินเขาเขาก็พรางตัวอยู่ที่ต้นไม้นะคะ อ่ะ เขาก็จะเอาตัวแนบกับต้นไม้แล้วก็ปีกเขาบางชนิดเขาก็จะทำสีเหมือน ต้นไม้เลยนะคะ สีสีเขาจะเหมือนต้นไม้คล้ายๆต้นไม้จะมองไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็นต้นไม้อันไหนเป็นกาบไม้อันไหนเป็น ผีเสื้อนะคะอ่ะ ก็คือที่อยู่อาศัยของผีเสื้อก็เป็นต้นไม้นะคะลูก นอกจากต้นไม้แล้ว ผีเสื้อนี้จะอาศัยอยู่ที่ไหนได้อีกนะ เด็กๆช่วยครูจอยคิดหน่อยค่ะ ช่วยครูจอยคิดหน่อยเร็วๆใครจะเป็นคนเก่งนะ นอกจากต้นไม้แล้ว ผีเสื้อจะอยู่ที่ไหนอีกนะเด็กๆเคยเห็นที่ไหนคะลูก นอกจากต้นไม้ เราก็จะเห็นอยู่ที่ นั่นเองเห็นไหมคะคืออะไร คือใบไม้นั่นเองค่ะ นอกจากเกาะอยู่ที่ต้นไม้แล้ว ผีเสื้อก็ยังอาศัยอยู่ที่ใบไม้ด้วยนะคะ ใบไม้เนี่ยจะเป็นที่ หลบฝนให้กับผีเสื้อนะคะ เป็นเหมือนบ้านนะคะ ป้องกันเหมือนหลังคาของเราเลยค่ะ ป้องกันฝนนะคะ ไม่ให้ปีกของผีเสื้อโดนฝนนะคะ โดนลม เพราะว่าปีกของผีเสื้อนี้บอบบางมากเลยค่ะ ถ้าโดนฝนเม็ดใหญ่ๆ หรือโดนลมแรงๆนะคะ ปีกของผีเสื้อก็จะฉีกขาดนะคะ เด็กๆคะ หนูเด็กๆเคยจับผีเสื้อไหม เนี่ยเคยเห็นผีเสื้อใกล้ๆไหมคะ ถ้าเรามองดูนะปีกของผีเสื้อจะบางมากเลยนะคะ จะบอบบางมากเลยนะคะ อ่ะถ้าเราเห็นผีเสื้อเราก็ไม่ควรจะไปจับเขานะลูก เราแค่มองเฉยๆสังเกตเฉยๆนะคะ เพราะว่า ถ้าเราไปจับแล้วเขาจะบินอย่างเงี้ย ปีกของเขาจะขาดไปเลยค่ะ เพราะว่าปีกของเขาเนี่ยบอบบางมากเลยนะคะ ถ้าโดนฝนเม็ดใหญ่ๆนะคะ ก็จะทำให้ปีกของเขาขาดได้ เขาก็เลยไปหลบที่ใต้ใบไม้นะคะ ใต้ใบไม้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้โดนฝน แล้วใต้ใบไม้นี่ก็จะ ป้องกันลมให้เขาได้ด้วยนะคะ เด็กๆคะถ้าอยู่หลบอยู่ใต้ใบไม้ แล้วใบไม้เขาก็จะคุมของคุมตคุมผีเสื้อไว้นะคะ คุมตัวคุมปีกของเขาไว้นะคะ ก็จะไม่ให้โดนลมนะคะ เด็กๆคะอ่า ก็เป็นที่อยู่อาศัยของ ผีเสื้อนะคะ ใบไม้นี้นะคะ นอกจากต้นไม้แล้วใบไม้แล้ว จะมีที่ไหนอีกหน้าที่เป็นที่อยู่อาศัยของผีเสื้อได้นะคะ เด็กๆช่วยครูจอยคิดหน่อยค่ะ มาช่วยคิดหน่อยติ๊กตักติ๊กตัก เอ้ย ใช่หรือเปล่านะ หืมมาแล้วนี่คืออะไรคะเด็กๆคะ ใช่แล้วค่ะ นี่คือดอกไม้นะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ผีเสื้อก็จะไปอาศัยที่ดอกไม้เหมือนกันค่ะ ถ้าฝนหลบฝนหลบลม ผีเสื้อก็จะบินไปซ่อนที่ใต้ดอกไม้นะคะกลีบดอกไม้เนี่ยก็จะเป็นที่หลบฝนหลบลมให้กับ ผีเสื้อได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ นอกจาก ดอกไม้นี้จะเป็นที่ อยู่อาศัยของผีเสื้อแล้ว ดอกไม้ก็จะเป็นแหล่งอาหารให้กับผีเสื้อด้วยเช่นกันนะคะ เหมือนที่เราได้เรียนมากับครูไก่นะคะ ดอกไม้ก็จะมีเกสรของดอกไม้น้ำหวานของดอกไม้ ผีเสื้อก็จะบินบินบินไปเกาะไปกินเกสรกินดอก กินน้ำหวานจากดอกไม้นะคะนะ เห็นไหมคะเด็กๆคะดอกไม้เนี่ย มีประโยชน์มากเลยนะคะเด็กๆคะ ถ้าบ้านใครมีดอกไม้เยอะๆผีเสื้อเขาก็จะบินไปบ้านหนูเยอะเลยนะลูกนะ ถ้าใครอยากให้ผีเสื้อไปบ้านตัวเอง ก็ต้องปลูกดอกไม้นะคะ ลูกปลูกดอกไม้เยอะๆแล้วก็ดูแลเขาดีๆนะคะ ผีเสื้อแสนสวยนี้ก็จะบินไปที่บ้านหนูนั่นเองค่ะ อ่ะเด็กๆคะเรามาสรุปกันเลยค่ะ ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ต้นไม้นั่นเองค่ะ ต้นไม้ก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนะคะ ที่อยู่ป้องกันอันตรายนะคะ ที่จะมาทำร้ายผีเสื้อนะคะ ที่จะมากินผีเสื้อนะคะ แล้วก็เป็นที่พรางตัวของผีเสื้อได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้ต้นใหญ่ใช่ไหมคะ ผีเสื้อตัวเล็กนิดเดียว ถ้าบินไปเกาะต้นไม้หรือกิ่งไม้แล้วนะคะ ขนาดเรามองเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นเลยนะคะ ก็เลยเป็นที่หลบภัยอันตรายให้กับผีเสื้อได้นะคะ ก็เหมือนบ้านของเรา ถ้าเราเข้าบ้านแล้ว สัตว์อะไรอันตรายอะไรก็ไม่สามารถมาทำร้ายเราได้นะคะ ผีเสื้อก็จะบ้านของเขาก็คือต้นไม้นั่นเองค่ะ นอกจากต้นไม้แล้วก็จะมีใบไม้นะคะ มีใบไม้นะคะ ผีเสื้อเขาก็จะหลบอยู่ที่ใบไม้ใต้ใบไม้นะคะ หลบฝนนะคะ หลบลมนะคะ เพราะว่าใบไม้เนี่ยจะเป็นที่ บังฝนบังลมนะคะ กันฝนกันลมให้กับเขานะคะ ถ้าเขาไปซ่อนตัวเกาะอยู่ที่ ใต้ใบไม้อย่างนี้นะคะ ก็เขาก็จะปิดบังใบไม้ก็จะบังลมบังฝนเวลาพายุพัดมานะคะ ก็จะไม่โดนผีเสื้อนะคะ ปีกของเขาก็จะไม่โดน ลมไม่โดนเม็ดฝนนะคะ ก็จะไม่เป็นอันตรายนะคะ ใบไม้ก็จะเป็นเปรียบเสมือนบ้านของผีเสื้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจากต้นไม้ใบไม้แล้วนะคะ เด็กๆคะก็จะมี อ่านี่ไงคะ ดอกไม้นั่นเองค่ะ ผีเสื้อก็จะบินไปเกาะที่ดอกไม้ใต้ใบใต้ใต้กลีบไม้กลีบดอกไม้นะคะ ก็จะไปหลบฝนหลบแดดหลบลมเหมือนกันนะคะ เป็นที่อยู่อาศัยเปรียบเสมือนบ้านของผีเสื้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ นอกจาก ดอกไม้เนี่ยจะเป็น ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งอาหารให้กับผีเสื้อได้ด้วยค่ะ นะคะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ดอกไม้ใบไม้ มีประโยชน์มากเลยนะลูกนะ เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ดอกไม้เราด้วยนะคะ ถ้าเราดูแลรักษาต้นไม้ดอกไม้เราแล้ว ผีเสื้อหรือสัตว์ต่างๆที่เรา ที่เราไม่เคยเห็น เขาก็จะมาบ้านเรานะคะ อย่างเช่นผีเสื้อนั่นเองนะคะ เด็กๆค่ะ ผีเสื้อจะชอบดอกไม้มากนะคะ บ้านใครมีดอกไม้สวยๆนะคะ ถ้าเด็กๆอยากเห็นผีเสื้อเด็กๆก็ต้องปลูกดอกไม้เยอะๆนะคะ อ่า ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นที่อยู่อาศัยของผีเสื้อค่ะ อ่า วันนี้นะคะครูจอยก็มี การบ้านมาให้เด็กๆทำนะคะ ก็คือ อ่า นี่นะคะ แบบเตรียมความพร้อมแบบบูรณาการเล่มสีนะคะ หน้าที่สิบสองนะคะ ให้เขียนตัว ตัวอะไรคะ ตัว S นะคะ S นะคะ อ่า พูดตามครูจอยนะคะ S U N S U N Sun แปลว่าพระอาทิตย์ค่ะ อ่า เก่งมากค่ะ เขียนแบบนี้เลยนะคะ เริ่มจากข้างบนโค้งลงเลยค่ะ สามเส้นเลยนะคะ อ่า อย่างนี้เลยนะคะ S Sun พระอาทิตย์ค่ะ แล้วก็มีใบงานอีกเล่มหนึ่งนะคะ นี่ก็คือ สาระย่อยนะคะ ก็คือเรื่องของที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะแล้วระบายสีให้สวยงามค่ะ ลากเส้นตามรอยปะก็คืออันนี้เส้นกบกระโดดนะคะลูกก็ลากเส้นตามรอยปะไปเลยค่ะ ลากเส้นเสร็จแล้วนะคะ ก็ระบายสีนะคะ ระบายสีเด็กที่เล่นน้ำอยู่ข้างล่างนี้นะคะ ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ดูผลงานของตัวเองว่าสวยไหม ถ้าสวยมาก ลากเส้นตรงเส้นเป๊ะไม่ออกนอกเส้น ระบายสีสวยไม่ออกนอกเส้นนะคะ เด็กๆก็ให้ตัวเองไปเลยค่ะ สามดาวดีเลยนะคะ ทำงานดีมากสวยให้ไปเลยสามดาวค่ะ ถ้าเด็กๆยังไม่พอใจในผลงานตัวเองเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ อ่า เด็กๆก็เอาไปสองดาว ถ้าเด็กๆคิดว่าตัวเองยังทำขี้เหร่อยู่ ก็เอาไปหนึ่งดาวนะคะ ถ้าเด็กๆตัวเองยังไม่พึงพอใจในผลงานของตัวเองนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจทำนะคะลูก ตั้งใจทำ เวลาคุณคุณครูตรวจงานให้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆสามดาวไปเลยค่ะ ถ้าทำสวยนะคะลูก คุณครูก็ให้สามดาวไปเลยนะคะ ใครอยากได้สามดาวก็ต้องตั้งใจทำนะคะ ตั้งใจลากเส้น ตั้งใจระบายสี ถ้าเด็กๆตั้งใจครูจอยเชื่อว่าผลงานของเด็กๆออกมาต้องสวยแน่ๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับเรื่องของ ที่อยู่อาศัยของผีเสื้อนะคะ เด็กๆค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมทำการบ้านส่งคุณครูด้วยนะคะ คุณครูรอตรวจอยู่นะ อย่าลืมตั้งใจทำด้วยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ ครูจอยก็ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ เด็กๆค่ะ